พี่เอกวีเบนสวัสดีครับ
ไม่ต้องหวัดดีวางไว้ตรงนั้น
เฮ้ยอุ้ยมีล็อกเครื่อง
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วกูจะแบก
เลเทอร์เฟส ไม่มาเลยเอากู
ผมไม่ได้เอาตายยากมานะ
อยู่กู
เรื่องใหญ่แย่แซกว่ามีแต่แตกกับแตก
ไม่มันอยู่ไหนอะ
อยู่กับกู
อยู่ขวาบน
โอเค
แล้วลอรี่ใครวิ่งไปขวาบนวะน่ะ
ผมครับ
มาปั่นในโรงงานได้
กลัวอะไรอะพี่ อ่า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 โอเค
ปั่นได้สองคนโรงงานอ่ะ
ทิ้ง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  มีรูนปะ
พี่แพดมันยัง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่รู้มีล็อกเครื่องเหรอพี่ แพดมันยังตีไกลอยู่วะ
เขาไปไหนเขาไปไหนอ่ะเขาไปไหนอ่ะ
ไกลดิรอคุยเลย
น่าจะอยู่ขวาบนอยู่แหละพี่
ครับ
ขวาบนอยู่
เจอใครกลางแมป
ผมครับ ผม
ต้องให้มันขึ้นดนตรีไล่ล่าครับแล้วเราก็วิ่งไปเข้าตู้ อุ้ย ไม่ทันหลุดก่อน เชี่ยเอ้ยแล้วตัวเชี่ยนี่ด้วยจะเข้าตู้ยังไงวะเนี่ยไอสัตว์ เควสก็เชี่ยเชี่ยเกิน
มันให้ทำอะไร
ไปขวาบนอยู่พี่
เข้าตู้ตอนโดนไล่
ไม้ขวาบนไปแล้วนะครับไม้ขวาบนไปแล้ว
พี่เบนเคยทำเลสิกใช่ปะ
ใช่
น่ากลัวปะวะ
น่ากลัวอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เหรอ ไอ้เหี้ยมาหลังเนินแน่เลยวะเอ้ย
อืม
ปั่นเนินบ้านฟ้านะ
ไม่เอามึงไอ้ตี
ได้ละชัวร์ เฟสผ่านชัวร์
เอาแล้วเอาแล้วไปหามึงแล้ว
เออ
กูจะให้ลูกกูไปทำอยู่เนี่ยแต่เบนซ์บอกต้องรอสิบแปดก่อน
เฮ้ย
ลูกพี่สั้นเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
<laughs>
เอียงสาม
อยู่กู
มันไม่พังไม้ตรงนั้นเหรอ
พังไปแล้ว
กัน เบนเมนนะเนี่ย
ต้องคอนกูเหรอเพื่อน
กัน
เข้าไปที่หัวก่อน
ตีมึงโดดออกมาหน้าต่างบ้านฟ้าด้านนอกมีกุญมีไฟฉาย เหลืองกูวางไว้ให้กูเปิดกล่อง
เอาไอสัตว์อย่างนี้ก็ทั้งวันน่ะนะ เหี้ย
กูว่าไอ้แซกดึงลงแรงมาเจอน้อง เชื่อกูว่า
เขามีล็อกเครื่องพี่น้องมีล็อกเครื่องเหรอไม่มี
เออ เจอแจมม่วง
ทำไมกูมีแต่แต้มปั่นวะเนี่ย
ค้อนมึงต้องค้อนอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะไม่ค้อนจริงๆเหรอวะ
เหี้ยปั่นระเบิด
ตัวนี้มันไม่คอเลยพี่มันยัดเลยอะมันเลื่อยอย่างเดียวเลย
เออก็ทั้งวันอ่ะมาดิตรงนี้มี แอล ที อ่ะ มึงจะไม่ค้อนเหรอ เออก็เรียกชนไปก่อนแล้วกัน
กุญแจทุกตาเออทุกตาจริง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้ตีใครเลยวะ
เรารีบมามาถือกุญแจมา หน้าต่างบ้านฟ้าพี่วางไว้ให้ เราช่วยเบนซ์
ยังไม่มีใครล้มเลยวะกูว่ากูล้มแน่
มึงไม่ค้อนจริงเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่คอนจริงๆเหรอวะไอ้สัตว์ เอา
อ้าวมัน
อ้าวอ้าวกู
มันไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ไปแล้วเจอกัน
ไวเกินไวเกิน
ยิงเล่นตู้ดิเล่นตู้ดิเล่นตู้ดิมันไม่ค้อนมันไม่ดึงหลังอยู่แล้วมันไม่ค้อน มันไม่กดคลิกซ้ายตัวนี้เล่นตู้ดิ
ไม่เอา
เล่นตู้เล่นตู้ เล่นตู้
ประตูประตูขวาบนกับแทงน้ำนะพี่
ใช่ใช่มันต้องรอตัวก่อนค่อยทำ ตอนพี่ทำเขาให้พี่ทำตอนอายุยี่สิบอ่ะ
ตอนพี่ทำเสร็จเป็นไงวะ
แต่จริงๆตอนทำเสร็จไม่ไม่แสบไม่แสบมันจะคันตา
แสบตาปะ
โอ้ย
คันแบบ
โอ้โหโดนกูได้ยังไง
คันแบบคันมากอ่ะ
โอ้โหไอ้
แบบ
โด
มึงจะอยากขยี้ตาเหี้ยๆแต่ขยี้ตาไม่ได้อ่ะ
ไอ้ไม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 ้ อุ้มไรสัส
อ๋อ
โอ้โดนกูเฉยช็อตนี้อย่างเหี้ยเลย
เอา เอาจริงๆถึงยิงยิงตั้งแต่เด็กแล้วสั้นใหม่ก็ไปยิงอีกได้แล้วมันแล้วแต่แก้วตาคนอ่ะ เฮ้ยเฟิร์สคาร์ปะนาบล็อกหลุดปะ
เฮ้ยบล็อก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 หลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุด บล็อกเลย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 ประตูอยู่ไหนนะ
พี่หนุ่มอยู่นี่
หลุมอยู่นี่เลยหลุมอยู่นี่เลย
เฮ้ยหลงอยู่นี่เออเปิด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  ไปนะ
อย่างเกรียนเลย
อะไรวะน่า
ไอ้เหี้ยแล้วหน้า killer แม่งงงๆอ่ะแต่แกทุกคนเห็นหน้า killer ปะไอ้เหี้ย หน้า killer แบบว่าอะไรวะ อุ้ยแม่ตอนเอาจริงด้วย
เหมือนมอบอ่ะเหมือนพามาส่งอ่ะ